นั่งถ่านรมควันสมุนไพรดียังไงแล้วใครควรใช้บ้าง การนั่งถ่านนะคะเป็นวิธีโบราณในการอยู่ไฟของแพทย์แผนไทยสมัยเก่านะคะ แล้วทุกวันนี้นะคะก็ยังมีอยู่โดยการที่เราเนี่ยเอาสมุนไพรนะคะไปเผาในถ่านเพื่อให้มีควันแล้วใช้ควันในการรักษาในการลดการอักเสบของฝีเย็บของมารดาที่เพิ่งคลอดลูกออกมานั่นเองค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะยังช่วยกระชับมดลูกให้เข้าอู่ได้เร็วนะคะ รักษาแผลในมดลูกนะคะทำให้น้ำคาวปลาเนี่ยไหลได้สะดวกนอกจากคุณแม่หลังคลอดแล้วนะคะ แล้วยังจะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยที่มีมดลูกหย่อนนะคะ ช่วยกระชับนะคะ ใครที่ปวดประจำเดือนตกขาวเชื้อรานะคะ หรือว่าเป็นริดสีดวงนะคะ ก็สามารถช่วยได้ค่ะ สมุนไพรที่ใช้นะคะ จะเป็นอบแห้งและก็บดแบบละเอียดนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับมดลูกนะคะอาทิเช่นว่านน้ำว่านนางคำไพลขมิ้นหญ้าลีแพรและสมุนไพรอื่นๆนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายมากนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ก็คือมีเก้าอี้ที่มีรูอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีถ่านแล้วก็มีผงสมุนไพร วิธีใช้ได้ง่ายมากก็คือเอาถ่านนะคะ ไปเผาก่อนนะ และเสร็จแล้วนะคะให้ใส่ในกระถางเล็กๆนะคะ เพื่อให้ควันน่ะขึ้นได้ดีนะคะ เสร็จแล้วนะให้เราเอาผงของเขานะคะ ใส่ไปแล้วก็เอาไว้ใต้เก้าอี้ที่มีรูนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรานะคะนั่งค่อมไปเลยนะคะ เพื่อให้ควันสมุนไพรนะคะขึ้นเข้ามานะคะ แต่เวลาที่เราค่อมเนี่ยไม่ต้องใส่กางเกงในนะคะ ให้ข้อห้ามสำหรับคนที่นั่งถ่านนะคะ ก็คือหญิงที่มีประจำเดือน คนที่มีไข้นะคะ หรือว่าใครที่มีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ อย่าเพิ่งทำเนาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดเนี่ยถ้าคลอดธรรมดาเนี่ยหลังเจ็ดวันนะคะ สามารถรมควันได้ คุณแม่ผ่าคลอดพักฟื้น สามสิบ วัน ถ้าแผลหายดีก็สามารถนั่งถ่านได้ค่ะ